ป้าเอากะเพราไข่ดาวจานหนึ่งกินนี่นะ
ผมเอาพะแนง2 ถุง
รอแป๊บหนึ่งนะแม่ค้าทำไม่ทันเลยอะ นุ่น
มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วย ได้แล้วค่ะ
ของเราพะแนง2 ถุงใช่ไหม
40 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ สายแล้ว เดี๋ยวหนูรีบไปทำงานก่อนนะคะ
อ้าวข้าวล่ะหนูยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
น่าจะไม่ทันแล้วอะค่ะ
อ่ะงั้นเอานี่ไป ไม่เป็นไรเอาไปเถอะ
ไม่ได้ค่ะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ รอกินข้าวกับหนูอยู่เหรอ
วันนี้ขายดีเหลืออยู่ไม่กี่อย่างแต่ก็มีพะแนงเหมือนเดิมนะ วันนี้เป็นยังไงไปทำงานทันไหม
ทันอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอก
พึ่งมันชอบกินพะแนงนะ กินได้เกือบทุกวันกลัวมันจะเบื่อจะเปลี่ยนสูตรก็ไม่ยอม
ตอนเด็กๆหนูก็เป็นแบบนี้แหละชอบกินอะไรซ้ำๆแม่หนูก็ทำอร่อยแบบนี้เลยแต่เขาไม่ชอบทำเมนูเดิมๆอิจฉาพึ่งเหมือนกันนะคะที่มีแม่ทำให้กินทุกวันเลย
เห็นเราชอบป้าก็เลยทำให้ตลอด
ขอบคุณนะคะแต่ช่วงนี้โรงงานหนูออเดอร์เยอะมากเลยเปิดโอทีด้วยหนูอาจจะไม่ได้กลับมากินข้าวเย็นด้วยนะ
ไม่เป็นไรจ้า
หนูบอกไว้ก่อนไม่อยากให้รอค่ะ
จ้ามีงานก็ต้องทำ หิวก็แวะมาได้ตลอดนะ
ขอบคุณนะคะ
กินเยอะๆนะดูสิผอมหมดแล้ว
ได้เลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วย
ขอบใจมากนะนุ่น
ประโยค ขายดีทุกเช้าแบบเนี้ยถ้าไม่มีลูกสาวมาช่วยจะขายทันไหมเนี่ย
ถึงขายไม่ทันแต่ยังไงก็ต้องมาอุดหนุนแม่หนูนะคะ แม่ งั้นเดี๋ยวหนูรีบไปทำงานก่อนนะคะ
ได้จ้า งั้นเอานี่ไปกินนะ
เดี๋ยวแม่เอาทีนะคะแม่ ขอบคุณค่ะ
สงสัยทำงานอยู่ละมั้ง พะแนงอย่างเดียวเนาะ จ้า
เอากะเพราหมูยอจานนึงครับ
ได้จ้ะรอแป๊บหนึ่งนะ ได้แล้วค่ะ
อ้าวป้ายังเหลือพะแนงอีกถุงเหรอครับ
ถุงนี้มีคนจองแล้วจ้ะเดี๋ยวเขาก็มาเอา
โหเสียดายจัง
ไว้พรุ่งนี้นะป้าจะเก็บไว้ให้
ขอบคุณมากนะครับ
เหงาไหมเนี่ยไม่มีคนกินข้าวด้วย
มากินด้วยกันสินุ่นมันคงไม่กลับมากินแล้วล่ะ
ลูกสาวแกไปไหนล่ะ ไม่เห็นมาช่วยตอนเช้าตั้งหลายวันแล้ว
นุ่นมันทำโอทุกวันคงตื่นไม่ไหวอะ
เหรอ แต่กินข้าวกับใครก็ไม่อร่อยเหมือนกินกับลูกเนาะ
ฉันก็รู้สึกกับเขาเหมือนลูกสาวจริงๆนะ ไม่เจอกันหลายวันอ่ะไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
เอานะเด็กมันขยันทำงานเก็บเงินแกก็ควรดีใจกับนุ่นด้วย คนเราก็ต้องดิ้นรนทั้งนั้นแหละโยก แกก็ต้องดูแลจิตใจตัวเองด้วย ต่อให้ไม่มีใครแกก็ต้องอยู่ให้ได้
ตั้งแต่เพิ่งเสียไปอ่ะฉันก็ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆแต่พอนุ่นเข้ามา ฉันก็เหมือนได้กินข้าวกับลูกสาวอีกครั้ง
ถ้างั้นฉันจะมากินข้าวมื้อเย็นกับแกทุกวัน กินข้าวกับคนรุ่นเดียวกันน่ะโอเคปะล่ะ
ก็ยังดีมีเพื่อนกินข้าวด้วย มา กินข้าวกันเถอะ
ป้าหยกครับ ผมเอากะเพราไข่ดาวกลับบ้านที่หนึ่งครับ
ไม่เจอตั้งนานยังทำงานที่เดิมอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ยังทำที่เดิมอยู่ครับ
เห็นนุ่นมันบ้างไหม
ไอ้นุ่นมันลาออกไปตั้งนานแล้วนะป้า ป้ายังไม่รู้เหรอ
นี่หานพูดจริงเหรอ รู้ได้ไงอ่ะ แล้วทำไมต้องลาออกด้วย
จะไม่รู้ได้ไงอ่ะป้า เขาลือกันทั้งโรงงานเลยนะว่ามันท้องกับไอ้ไอ้อ่ะ แล้วไอ้ก็ทิ้งมัน มันทำใจไม่ได้แล้วก็ลาออกไปเลย แล้วป้าหยกไม่เจอมันบ้างเลยเหรอครับ
ฉันอยากให้นุ่นมันบอกสักคำ ว่ามันไม่ไหว หรือขอให้ช่วยก็ยังดี
นุ่นมันก็คงอายนั่นแหละ เรื่องแบบเนี้ยไม่มีใครเขาอยากบอกกันหรอก
ฉันไม่อยากให้นุ่นมันคิดว่าอยู่ตัวคนเดียวและไม่มีใคร
ฉันก็ห่วงมันเหมือนกัน แล้วก็หวังว่ามันจะไม่เป็นอะไรนะ
นุ่น นุ่นอยู่ไหมนี่แม่เอง แม่ไม่รู้ว่านุ่นอยู่ไหม แม่เอาข้าวแขวนไว้หน้าประตูนะ
แม่
เป็นไงบ้างลูก ไม่เป็นไรนะแม่อยู่ตรงนี้แล้ว
จริงๆแล้ว หนูไม่ได้ทำโอทีหรอกค่ะ หนูแค่อยากมีเวลาอยู่กับไอทุกเย็น กลัวแม่จะน้อยใจ ก็เลยสร้างเรื่องโกหกไป
ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะ แม่ไม่ได้อยากใช้งานนุ่นนะ แม่แค่คิดว่านุ่นเป็นลูกแม่จริงๆ
หนูไม่น่าหายไปแบบนั้นเลย
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองทั้งนั้น หนูไม่ได้ผิดอะไร อย่าโทษตัวเองเลยนะ
แม่ หนูกลัว หนูไม่รู้ต้องทำยังไง กลัวไปหมดทุกอย่าง
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูไม่ได้สู้คนเดียว แม่อยู่ตรงนี้เสมอนะ นุ่นวางเลยเดี๋ยวแม่ยกเอง
โหแม่แค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวกระเทือนถึงหลานนะ
โอ้โห แล้วฉันจะได้กินข้าวฟรีอีกไหมเนี่ย
มาเหอะคนยิ่งเยอะยิ่งอบอุ่น
จ้า ดีใจด้วยนะที่ได้ลูกสาวคืนมา
แถมยังได้หลานเพิ่มมาด้วยนะ บางทีคนที่เราคิดถึงอาจไม่ได้กลับมา แต่พระเจ้าก็ส่งใครบางคนมาให้เราได้รักอีกครั้ง
กินเยอะๆนะนุ่น